สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้วิชาการคำนวณม สาม นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ เรื่องเออวิธีการแก้ระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะคะ โดยใช้วิธีการกำจัดตัวแปรอ่ะ สำหรับวันนี้มาเจอกับตัวอย่างใหม่กันบ้างนะคะ ตัวอย่างที่เป็นเศษส่วนกันบ้างนะคะนี่ สำหรับในหนังสือนะคะ ในหนังสือจะอยู่หน้าที่หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวอย่างที่ เก้า ค่ะ โจทย์แบบนี้ เห็นไหม เศษส่วน อันนี้ก็เป็นเศษส่วนเหมือนกัน <coughs> อันนี้ชื่อสมการที่หนึ่ง อันนี้ชื่อสมการที่สอง ถ้านักเรียนเจอโจทย์ที่เป็นเศษส่วนแบบนี้ วิธีการแก้สมการนะคะ เหมือนเดิมเลย เหมือนกับจำนวนเต็มปกติเลย แต่เราต้องทำให้เศษส่วนพวกเนี้ยหายไป ทำให้มันหายไปซะ ให้มันเป็นจำนวนเต็มปกติซะ วิธีการที่จะทำให้ ไอเศษส่วนเนี่ยหายไปก็คือ หาจำนวนเต็ม ไม่ใช่หาจำนวนเต็ม หาจำนวนสักจำนวนหนึ่งมาคูณ เพื่อให้เศษส่วนมันหายไปอ่ะ วิธีการที่จะทำนะคะ อันนี้ จะสังเกตว่า ตัวส่วนเนี่ยคือสอง อันนี้ตัวส่วนคือสี่ วิธีการจะทำให้ ตัวส่วนหายไปก็คือให้เรานำ คอรนอของสองกับสี่เนี่ยมาคูณทั้งสมการ คอรนอของสองกับสี่คืออะไรคะ คอรนอของสองกับสี่คือ ก็คือสี่นั่นแหละนะคะ คอรนอของสองกับสี่คือสี่ดังนั้นเราจะนำสี่เนี่ยไปคูณกับสมการที่หนึ่ง นำ สี่คูณสมการที่หนึ่งอย่าลืมสมการวงกลมให้ครูด้วยนะคะเอาสี่มาคูณไล่แจกไปทีละตัว สี่คูณกับสามส่วนสอง x ลบกับสี่คูณกับสามส่วนสี่ y เท่ากับ สิบห้าส่วนสี่ คูณสี่อ่ะ จะเห็นว่า ตัดทอนได้ไหมคะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สี่ หนึ่ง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  สี่ หายไป อันนี้ เหลือสองถูกไหมคะเอาสองเนี่ยเข้ามาคูณกับสาม สองคูณสามเป็น หก x ลบอันนี้เหลือหนึ่งอันนี้เหลือหนึ่ง สามคูณหนึ่งเป็นสามส่วนหนึ่งไม่ต้องใส่เหลือสาม y เท่ากับนี้เป็นหนึ่งอันนี้เป็นหนึ่ง เหลือแค่สิบห้า แบบนี้ได้สมการใหม่มาแล้วให้ชื่อว่าสาม ต่อมา มาดูอีกสมการหนึ่ง อันนี้ สมการที่สอง สมการที่สองก็เป็นเศษส่วนเหมือนกัน โดยที่ตัวส่วนเนี่ยเป็นสาม ตัวส่วนเป็นสาม ทำยังไงให้สามหาย ก็คือเอาสามมาคูณ ทั้งสมการเลย นำสามไปคูณสมการที่สอง คูณแจกไปทีละตัวนะคะ เปลี่ยนสีแป๊บ <coughs> สาม คูณกับ สี่ส่วนสาม x ลบกับสาม คูณกับห้าส่วนสาม y เท่ากับ สาม คูณสาม แบบนี้ อะไรตัดได้คะ สามนี่ ตัดสาม สามตัดสาม ดังนั้น อันนี้จะเหลือ สี่ x ลบกับ ห้า y สามคูณสามเป็น เก้า ให้อันเนี้ยชื่อสมการที่สี่อ่ะ ตอนนี้เราได้สมการมาสองสมการ คือ สาม กับ สี่ ซึ่งสองสมการเนี้ย ทั้งสองเนี่ยเป็นจำนวนเต็มแล้วเห็นไหมคะ เมื่อเป็นจำนวนเต็มแล้ว เราก็กลับไปใช้วิธีการเดิมที่เราเรียนผ่านมาสองคลิปแล้วนะ วิธีการก็คือขั้นแรก เลือกตัวแปรที่จะกำจัดซะ ระหว่าง x กับ y เนี่ย จะเอาอะไรทิ้ง เอาอะไรดีอันนี้ y แล้วกันเนาะ กำจัด y หน้า y เป็นสาม หน้า y เป็นห้า ทำยังไงให้สามกับห้าเนี่ยเท่ากัน หาคอรนอค่ะ คอรนอของสามกับห้าก็คือสิบห้า สามตัวเนี้ยเปลี่ยนให้เป็นสิบห้า ห้าตัวเนี้ยเปลี่ยนให้เป็นสิบห้า จากสามจะทำให้เป็นสิบห้าต้องเอาอะไรมาคูณคะ อืม เอาห้า ถูกต้องเก่งมาก นำห้าเนี่ยไปคูณกับสมการที่สาม คูณแจกไปทีละตัวเลยนะคะ ห้าคูณหกเป็น สามสิบ x ลบกับห้าคูณสามเป็น สิบห้า y สิบห้าคูณสาม สิบห้า หนึ่ง สิบห้า เอ้ย ไม่ใช่ สิบห้าคูณสาม สิบห้าคูณห้า ใช่ค่ะ สิบห้าคูณห้า ห้าห้ายี่สิบห้า ห้าหนึ่งห้า เหลือสิบห้า แบบนี้ อ่ะ แล้วก็ให้นี้ชื่อสมการที่ห้า สมการเยอะหน่อยนะคะนักเรียนอย่าอย่าเพิ่งงงนะ ต่อมา อันนี้บ้าง เราจะเปลี่ยนห้าตรงนี้ให้กลายเป็นสิบห้า ห้าอะไรมาคูณถึงจะกลายเป็นสิบห้า สาม ถูกต้องเก่งมาก สาม คูณกับสมการที่สี่ คูณแจกไปทีละตัว สาม คูณสี่เป็นสิบสอง สามคูณห้าเป็นสิบห้า เก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ด ให้อันเนี้ยชื่อสมการที่หก แบบนี้ ต่อมา เท่ากันแล้ว เท่ากันแล้วถูกไหมคะ แต่ว่า ดูเครื่องหมาย อันนี้เป็นลบ อันนี้ก็เป็นลบ ถ้า เครื่องหมายเหมือนกัน ต้องนำไปลบ นำไปลบ เอาอะไรลบอะไรดี ดูตรงนี้ สามสิบกับสิบสอง สามสิบมากกว่า ดังนั้น เอาเนี้ยไว้ก่อน มันจะไม่ติดลบ นำ สมการที่ห้าลบสมการที่หก เวลาลบก็ลบเรียงตัว x ลบกับ x y ลบกับ y ข้างหลังลบกับข้างหลัง สามสิบลบสิบสองได้ เท่าไหร่คะ สิบแปด x สิบห้า ลบกับลบสิบห้า อันนี้มันจะเป็น ลักษณะนี้ ตัว y นะคะ ดูนะ สิบห้า ลบ ข้างหน้าคือลบสิบห้านะ ลบสิบห้า ลบของตัวนี้ ก็ลบกับสิบห้าอีกรอบ เนี่ย มันจะเป็นลบซ้อนลบ ลบซ้อนลบ ตรงนี้จะกลายเป็นบวก ก็ได้เป็นลบสิบห้า บวกสิบห้า ตัดกันเหลือศูนย์ ดังนั้น y เนี่ยจะหายไป อ่ะ y หายไปแล้วนะ ไม่ต้องใส่ ต่อมา เจ็ดสิบห้า ลบยี่สิบเจ็ด ได้เท่าไหร่ เจ็ดสิบห้า ลบยี่สิบเจ็ด ได้สี่สิบ สี่แปด อ่ะ อย่างนี้นะ ต่อมาต้องการ x ตัวเดียวถูกไหม เป็นสมการตัวแปรเดียวละ สิบแปด คูณอยู่ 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 ต้องย้ายไป หารซะ นี่ เผอิญว่าอันนี้มัน สิบแปด กับ สี่สิบแปด กับ สิบแปด เนี่ยมันตัดกันไม่ได้ แต่ว่าเราทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะคะ ใช้อะไรหารได้อะ ใช้หกหาร หกแปด สี่สิบแปด หกสาม สิบแปด อ่ะ ตามแล้ว ดังนั้น x ของเราเท่ากับ แปดส่วนสาม โอเคนะคะ อ่ะ ยังไม่จบ เดี๋ยวขอเปลี่ยนแผนแป๊บ เราได้ x แล้ว นี่ x ของเราเท่ากับ แปดส่วนสาม ดังนั้น นำไปแทนค่าเพื่อหา y ต่อ มีสมการที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เยอะแยะมากมาย เอาไปแทนอันไหนดีที่จะง่าย อันนี้แนะนำ ถ้าเราไปแทน หนึ่ง สอง เนี่ย เนื่องจาก หนึ่ง สอง เนี่ยมันเป็นเศษส่วนอะไรเยอะแยะไปหมด ไปแทนแล้วมันจะยาก เราก็เลือกมาแทนที่ง่ายๆนี่นะคะ สาม กับ สี่ เนี่ยง่ายๆ จะแทนอันไหนดี สาม แล้วกันเนาะ นำ แปดส่วนสาม นำ x เท่ากับแปดส่วนสามแทน ในสมการที่สาม สมการที่สามบอกว่า หกเอ็กซ์ ลบ สามวาย เท่ากับ สิบห้า ตรงไหนเป็น x เปลี่ยนเป็น แปดส่วนสามซะ หก อยู่เหมือนเดิม นี่นะ นี่นะ x เปลี่ยนเป็น แปดส่วนสาม ลบกับ สามวาย เท่ากับ สิบห้า ด้านนี้ออกมา ตัดได้ อันไหนตัดได้ก็ตัดซะ จะได้ไม่ยุ่งยาก สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก เหลือ สองคูณแปด แปด สอง สิบหก เก่งมาก ส่วนหนึ่งไม่ต้องใส่ ลบ สามวาย เท่ากับ สิบห้า อ่ะ เกะกะ จัดการซะนะ สิบหก สิบหก บวกอยู่ อะไรแบบนี้ สิบห้า ลบ สิบหก ติดลบ หนึ่ง เก่งมาก ลบ สาม คูณอยู่ ย้ายมาหารซะ ลบหารลบ คำตอบได้บวก ดังนั้น y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม ตอบ x เป็นเท่าไหร่นะเมื่อกี้ ลืมไปแล้ว x คือ แปดส่วนสาม x ไปรอ กับ y คือเศษหนึ่งส่วนสาม จบแล้วค่ะ แค่นี้เองง่ายๆเลยนะ ใครไม่ทันตรงไหนนะคะ หยุดแคปจอมาถามครูเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับเนื้อหาวันนี้จบลงแค่นี้ มีแบบฝึกหัดเล็กน้อยให้ไปลองทำดูนะคะ หน้าที่ ยี่สิบสอง นี่อันนี้เลย ลองทำดูจงแก้ระบบสมการต่อไปนี้ โจทย์ที่ให้มาเป็นเศษส่วนเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้เลยนะคะ นักเรียนลองไปทำดู สำหรับวันนี้นะคะ จบแค่นี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ